ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกำลังจะมีคู่แข่งแล้วครับ
ก็สวัสดีหน่อย
สวัสดี
บอสโจ
ต้องจู
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อยู่น้อยฮักแพง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
น้อยฮักแพง
สาวน้อย
สาวน้อย
เพชร
เพชร
บ้านแพง
บ้านแพง
อุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิ๋ม
เพลงอะไรนะ
ดังในที่เซี่ยวอ่ะ
ฮะ
ดังในที่เซี่ยว
ดังในโซเชียลนะครับ
ล่าสุดครับทุกคนบอสโจเนี่ยได้มีการแชร์คลิปวิดีโอของน้องแอมมี่นะครับซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้จักนะซึ่งเธอเนี่ยเป็นดาวต๊อกต๊อกครับทุกคนเนาะเป็นสายฮาครับซึ่งแบบว่าเขาจะเล่นคู่กันกับคุณก็อดซิลล่าเนี่ยครับทุกคนน่ารักมากๆแล้วก็วันนี้นะเห็นบอสโจบอกว่าเขาจะมาออดิชั่นก็ถือได้ว่าถ้ารับเนี่ยแล้วเป็นตลกเนาะทุกคนก็ถือได้ว่า สนุกนะเฮฮานะสำหรับน้องแอมมี่ซึ่งหลายคนอาจจะได้เห็นคลิปเธอเนี่ยนะครับในโลกโซเชียลค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าโอ้โหถ้ามานี่จะกลบกระแสอุ๋งอิ๋งหรือเปล่าเนี่ยนะครับนะสำหรับน้องแอมมี่น่ารักมากๆนะครับวันนี้เราจะได้เห็นว่าทางบอสโจเนี่ยได้มีการแชร์คลิปแล้วทางพี่ก็อดซิลล่าเนี่ยก็ได้มีการสัมภาษณ์นะว่าอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็เพชรบ้านแพงนะพี่เขาก็จะแบบว่าเพชรเพชรเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนน่ารักมากสำหรับพี่แอมมี่นะทุกคนลองเข้าไปหาดูในแอป TikTok นะพิมพ์คำว่าแอมมี่ปากหวานนะครับซึ่งเขาโด่งดังมากในโซเชียลแล้วสายฮามากๆแล้วก็ถ้าคิดว่านะถ้ามาออดิชั่นแล้วบอสโจรับเนี่ยก็น่าจะสร้างสีสันให้กับวงการตลกได้ทีเดียวเลยแหละสำหรับน้องแอมมี่กับพี่กอซิลล่านะครับทุกคนเขาเล่นเข้ากันมากก็จะประมาณว่าเหมือนพี่กอซิลล่าเนี่ยเป็นพิธีกรแล้วก็จะสัมภาษณ์น้องแอมมี่นะครับทุกคนลองไปหาดูนะในแอป TikTok นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทุกคน หมายถึงว่าบอสโจเนี่ยก็รับเข้าเรื่อยๆเนาะสำหรับศิลปินตลกอะไรต่างๆนะครับซึ่งถือได้ว่าบอสโจเนี่ยเป็นคนที่เปิดโอกาสนะทุกคนเปิดโอกาสให้กับใครหลายๆคนเนาะได้มาออดิชั่น ผ่านไม่ผ่านก็ว่ากันอีกเรื่องนึงนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ต้องดูกระแสโซเชียลต่างๆด้วยนะครับนะวันนี้ ให้ใครได้ดูคลิปนี้แล้วขำบ้างอุ้มฮามากเดี๋ยวจะเอาคลิปคือขออนุญาตเอาคลิปจากพี่ก็อดซิลล่าเนาะมาลงให้ทุกคนได้ดูกันนะซึ่งน้องแอมมี่เขาจะเป็นคนแบบว่า พูดแล้วก็พูดอีกอย่างแล้วเขาก็จะไปอีกอย่างหนึ่งครับทุกคนนะอย่างพี่ก็อดซิลล่าเนี่ยพูดอีกเรื่องเขาก็จะเปลี่ยนไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งมันก็ถ้าอยู่บนเวทีสาวน้อยก็จะสร้างความเฮฮาได้นะหรือเอามารับเชิญต่างๆเนี่ยก็น่าจะเป็นสีสันให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะซึ่งบอสโจก็ได้มีการแชร์คลิปนะครับของแอมมี่ปากหวานเนี่ยนะครับทุกคนบอกว่าเพิ่นสิมาออดิชั่นนะครับนะซึ่งอิมข่าวกระแสเนี่ยก็ นะครับน่ารักมาก นะครับซึ่งบอสโจเนาะก็ได้มีการแชร์ครับทุกคนคลิปวิดีโอของ น้องแอมมี่ปากหวานมานั่นเองครับทุกคนเนาะแล้วก็ ทางพี่กอซิล่าเนี่ยก็ได้มาขอบพระคุณบอสโจนั่นเองครับทุกคนเนาะก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าบอสโจเนี่ยจะรับน้องแอมมี่ปากหวานหรือเปล่านะครับทุกคนก็ถือได้ว่าโอ้โหเป็นดาวรุ่งนะสำหรับดาวรุ่ง TikTok กันเลยเป็นดาว TikTok นะทุกคนเนาะสำหรับน้องแอมมี่เนี่ยนะครับทุกคนและวันนี้นะครับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนวันนี้คุยกัน2เรื่องเนาะวันนี้น้องก็ได้มีการโพสต์คำคมครับแล้วโอ้โหแฟนคลับ FC เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งน้องเนี่ยได้โพสต์เอาไว้ว่าไม่ต้องคิดที่จะบินแค่เดินบนดินไม่ล้มก็พอนะครับจากนั้นนะครับเหล่าบรรดา FC แฟนคลับเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายทั้งพ่อโจเองนะครับก็ได้ไปคอมเมนต์เนาะบอกว่าป๊าดนะครับทุกคนเนาะเรียกได้ว่าเป็นคำคมที่น้องได้โพสต์ออกมาด้วยความรู้สึกของน้องนะครับทุกคนเนาะเป็นอะไรที่เราฟังแล้วเราก็ซาบซึ้งใจนะครับบอกว่าไม่ต้องคิดที่จะบินแค่เดินบนดินไม่ล้มก็พอแล้ว นะครับน่ารักมากๆก็ถือได้ว่าน้องเนี่ยตอนนี้นะครับเป็นศิลปินที่โด่งดังมากๆเนาะทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปฏิเสธไม่ได้เลยว่ากระแสของน้องมาแรงมากๆหลายคนยกให้น้องเป็นเทพธิดาลำเพลินหลายคนยกให้น้องเป็นนางฟ้าบนดินนะครับเนาะแล้วก็น้องเนี่ยก็ได้มาโพสต์บอกว่าโหไม่ต้องคิดที่จะบินเลยซึ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนที่ถ่อมเนื้อถ่อมตัวมากๆแล้วน้องคือน้องเป็นคนที่ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ตื่นเต้นกับความดังของตัวเองเราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าคนเนี่ยจะเข้ามา ชื่นชมไม่ว่าคนจะมาบอกว่าน้องเป็นแบบนั้นแบบนี้แค่ไหนนะครับอุ๋งอิ๋งก็ประพฤติตัวติดดินอุ๋งอิ๋งก็ยังเป็นอุ๋งอิ๋งอยู่จากวันนั้นจนถึงวันนี้น้องก็ยังเป็นน้องอยู่นะครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าขอชื่นชมมากๆเรียกได้ว่านะครับโพสต์คำคมแบบนี้นะครับทุกคนทำเอาได้ใจแฟนคลับสุดๆเลยนะครับก็เรียกได้ว่านะครับเป็นไวรัลกันเลยนะสำหรับวันนี้นะครับสำหรับโพสต์นี้นะครับทุกคนเนาะก็เป็นคำคมน้องเนี่ยจะชอบโพสต์คำคมแล้วก็ให้กำลังใจกับคนกับ FC แฟนคลับบ่อยๆมากๆอย่างอิ่มข่าวกระแสเองวันนั้นเจอคำคมอะไรนะเป็นดอกสะแบงที่ บานกลางทุ่ง นะครับเป็นบานกลางกรุงแต่จะไม่ลืมทุ่งที่เคยมาอะไรประมาณนี้ครับทุกคนเนาะซึ่งอิ่มข่าวกระแสเนี่ยได้ฟังแล้วแล้วก็รู้สึกแบบเรากำลังเดินทางไปทำงานที่กรุงเทพมหานครพอดีเราก็รู้สึกว่าโอ้โหน้องทำไมคิดได้แล้วก็ทำไมแบบส่งพลังบวกให้เราจังเลยแล้ววันนั้นอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ทำงานแบบอย่างมีความสุขกันเลยทีเดียวเนาะก็เชื่อว่าหลายคนได้ฟังคำคม ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยแล้วก็มีพลังบวกขึ้นมาเนาะทุกคนแล้วก็ต้องขอชื่นชมจริงๆน้องเป็นคนที่โพสต์แบบพลังบวกให้กับแฟนคลับอะเยอะมากๆเลยนะทุกคนอย่างเมื่อวานนี้ก็มีการโพสต์เนาะที่น้องไปช่วยคุณยายน้องก็โพสต์ว่าอย่าเพิ่งสิ้นหวังนะครับมันยังมีทางแก้อย่าเพิ่งท้อแท้ถ้ายังไม่สุดทางนะครับเนี่ยน้องก็คือโพสต์คำคมแล้วก็ได้ใจแฟนคลับสุดๆคนกดไลค์กันเยอะแยะมากมายกดแชร์กันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวสำหรับเมื่อวานนี้นะครับทุกคนก็ต้องขอชื่นชมจริงๆสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้แล้วก็อุ้มข่าวกระแสเนี่ยนะครับคิดว่า นะครับน้องเนี่ยคือเป็นคนที่มอบพลังบวกจริงๆให้กับแฟนคลับให้กับคนรอบข้างให้กับ เยาวชนรุ่นใหม่เนาะที่กำลังมองน้องเป็นตัวอย่างนะตอนนี้ก็ถือว่าน้องเนี่ยตอบโจทย์มากๆนะกับคนสมัยนี้นะทุกคนเป็นคนที่เป็นศิลปินรุ่นใหม่ที่คิดคำคมได้ตลอดเวลาเป็นศิลปินรุ่นใหม่ที่มีคำสอนมีคติให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ให้คนรอบข้างอยู่เสมอเนาะเพราะฉะนั้นเรามองว่าน้องคือยอดเยี่ยมจริงๆแล้วก็ยินดีกับน้องเนาะที่น้องแบบคือได้รับรางวัลคนดีศรีสะเกษได้รับรางวัลเพชรศรีพุทธเทศวรเป็นรางวัลแบบเป็นรางวัลต้นแบบอะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอุ๋งอิ๋งโพสต์แบบนี้นะครับเรามองว่าเป็นประโยชน์แก่สังคมมากๆอย่างบางคนบอกพี่มิ่มข่าวกระแสเนาะว่าเป็นโรคซึมเศร้าก็หายได้เพราะอุ๋งอิ๋งนะครับเพราะว่ามาดูน้อง น้องยังสู้ชีวิตเลยแล้วทำไมฉันถึงจะไม่สู้ชีวิตนะครับแล้วก็มีข่าวหนึ่งเนาะที่คุณแม่ท่านหนึ่งเข้าโรงพยาบาลแบบด้วยอาการโคม่าแล้วก็ดูคลิปวิดีโอของน้องเนี่ยนะครับทุกคนตอนที่กำลังป่วยรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับทุกคนซึ่งเป็นภาพที่ ประทับใจมากๆนะครับเป็นภาพที่ประทับใจมากๆแล้วก็เรามองว่าน้องเนี่ยเป็นพลังบวกเป็นนางฟ้าให้กับใครๆหลายๆคนนะครับทุกคนเนาะแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าน้องเป็นคนที่ถ่อมเนื้อถ่อมตัวอยู่เสมอ นะครับเนาะโดยการโพสต์แบบว่าไม่ต้องคิดที่จะบินนะครับแค่เดินบนดินไม่ล้มก็พอแล้วนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าโอ้โห ปังมากๆนะสำหรับคำคมนี้นะครับนะหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับหลายคนก็เข้าไปให้กำลังใจน้องกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับนะก่อนจากไปคลิปนี้นะครับทุกคนวันนี้ก็เอาเรื่องราวเนาะของน้องแอมมี่นะครับซึ่งเขากำลังจะเดินทางมาออดิชั่นนะครับที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็เรียกได้ว่าเขาเนี่ยมีแฟนคลับ FC เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นที่รู้จักนะครับในโลกโซเชียลเนาะสำหรับแอมมี่ปากหวานนะครับเนาะก็ขอลุ้นแล้วกันเนาะลุ้นว่า ถ้าน้องเนี่ยได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะได้เข้ามาในวงสาวน้อยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเป็นฮาๆไปนะครับสำหรับน้องแอมมี่ปากหวานนะครับทุกคนมีแอมมี่แม็กซิมแล้วก็มาแอมมี่ปากหวาน <laughs> ช่วงนี้คนชื่อแอมมี่เนี่ยเข้ามาวงสาวน้อยบ่อยเหมือนกันนะทุกคนเนาะก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับทุกคนแล้วก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องวิมข่าวกระแสด้วยนะครับเรียกได้ว่า ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็สนับสนุนวิมได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับ